โอเคกับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้อยู่กันในเกม GTA แซนเนื้อเรื่องพาร์ทที่สองอโอ้มีโทรศัพท์มาอ๋อน,นี่เห็นเรด ตู้เย็น ไปฮะมาเล่นกันเลยดีกว่านะฮะไปเร่ดเราจะไปหาบิ๊กแบง Horse inh ต่อไปฮะ mm hmm. ขับไปเรื่อยๆดิฟรอไปมาหาบิ <Sure. S 1> hey, hey, ๊กแบงฮะนี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ใช่ไหมเออเปิดประตู CJ mọi qua phải không hả? Big Bang không lại không phải Big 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 Bang, không phải không phải không phải Big Bang ใ่เลยใจรับท่านเบ้เบ้เถอะแม่งไปแล้วออกซีเจักออกข้างนอก ไปเลยเด้อไปนี่มันขายยาให้พวกเราอยู่เล่นแม่งฮะปืนไม่มีด้วย ไลเอไเดอร์บอกรู้จักบ้านมันแถวนี้ก no ็ลองดูนะฮะน่าจะไปกัน ไปเรื่อยๆดีคร right yeah, ับนี่หละลังนี้เลยไม้เบสฮะเล่นเลยเล่นยาเอ็นอยู่ฮะ

gang an đi qua ôi, biệt hàm mày này ôi, À thường oh, yeah เสร็จเรียบร้อยหนึ่งภารกิจต่อในอันที่สองกูหิวแม่สมุกหิวฮะเอาแล้วมึงกูหิวแล้ว เดี๋ยวผมมานะฮะเขี่ยฮะผมมาละขึ้นรถเลยไปต่อไอ้ยชน อี่ครับเอาเบอร์เก้าอ่ะอันนี้เบอร์เก้าไปฮะอันนี้เอาเบอร์หกไปที่เศษเบอร์หกอันนี้เบอร์เก้าสองอันอันนี้เอาเบอร์หกกับเบอร์เจ็ดแล้วก็เอาสุร,ราแก้วใหญ่ หรือเปล่าเออนี่ผมจำไม่ได้นะมันสั่ง okay. Sorry. Sorry. อะไรเยโทษทีนะฉันจะได้ยินในตอนที่แม่ตาย มันเป็นรถแก่งม่วงดีกว่าต่อยบอยเลยเดิอไม่ยิงวะยิงดิยิงเลยสมุกไม่ยิงวะสมุกมันกินข้าวอยู่ยิงดิโอ้หตำรวจไม่สนด้วยนะฮะยิงกันอยู่ตรงนี้ตำรวจไม่มีเหมือนตำรวจไม่มีอะ ไม่ม <CK> ีป bon ืนในเวนกูดักอย่างนี้เลยเอาดิอดิงไม่ได้ไปง่ายๆเอาดิยิงมันดีเอาดิยิงมันดียิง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  โอ้ชุนตำรวจไม่ได้ดาบกูนี่ขับรถเสียนอยู่แล้วเอ้ยพวกแกงมุ่งยิงวะ่ะขอปืนก่อนอมึงยิงโหดเกินต้องกลับบ้านแล้วฮะรถควันออกแล้ว รถเกีือบพังเลยต้องระวังนะเนี่ยถ้ารถพังนี่เฮียเลย ราจะต้องไปส่งที่สมุกหรอ,อยังไม่จบไปที่บ้านสมุกรถกูก็ใกล้พังแล้วด้วยว you. You no, no. ไปไปต้องขับระวังนะเพราะรถมันใกล้พังถ้าระเบิดกลางทางนี้แม่ึงตายเลยนะเนี่ยสเฮีย ียบร้อยกดติดตามให้ผมด้วยนะสองร้อยบาท ครับต่ออะไรวะมันมีอะไรเข้าหมูกูัวมันมีอะไรเข้าหมูกูัว รวยเขาบอกให้เราไปออกกำลังกลายหน่อยกูจัดให้เดี๋ยวกูออกให้แม่งเลยปืนเก็บมาแล้วจัดไป ต่อในภารกิจกูสิบห้ากูมีเลขเฮ้ยวัดดี วิกสมุกไปหาเอ็มมิดครับวิ่งไปเด้ยไม่ต้องขับ จบยังจบแล้วนะใช่ไหมไองานแฮกเม็ดตุ้มลอยลั่นปักเลยผุ้เป็นใครมึงทำปืนกลัว tim Dì vậy nè Bang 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 Oh Man you are. อกว่าได้บวงไซออฟเดทเีมืนแม่นนะไอ้ way, เวนนี่ย <c oughs> ยากว่ะเฮียนี่ไงได้แล้ว แปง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 บุงว่า,า,า,ามึงได้คนเดียวเหรอสมบสรณ์มันก็เหนื่อยไหน่ไอสมบูรณ์คุยสลาดยากจังวะ ต่อไปยิงรถนะให้เรายิงไปที่ถังน้ำมันไม่งั้นไม่ได้นะไปต่อต่อไปเราก็ต้องส่งบิกสมุกอีกนะเพราะมัน ตรงนี้เราก็จะสามารถมาเอาปืนได้นะฮะมีปืนให้ที่ตรงนี้นะ,ะเราเข้ามาเอาปืนพกได้จากอินเมดนะนี่ฮะกลับบ้านกันไปฮะ ต่อห้ามึงกินเหรอไปดิขับไปเลยอุ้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 ยเฮียอู้หูชนชนชนอืม dưới khang này. Hơi CJ á Sweet Hơi CJ ไปฮะเขาบอกให้เราไปเปลี่ยนเสื้อแก๊งไปดิจิ๊บอืมอืมอืม,อมจิ๊บเข้าไปเลยปึ๊บนี่ฮะที่เปลี่ยน ฟิงอืมแล้วกดปิงขอบใจนักตื่อออกเลยแค่นี้แหละเดี๋ยวเราไปออกกําลังกายกันสักหน่อยฮะค่อยปิดคิดออกกําลังกายออกกําลังกายเสร็จ ออกกัลังกายเสร็จไปไปเซฟแล้วก็ปิดคลิปเออเฮียอวดดีจ้าเดี๋ยวต่อยมวยหน่อยใช่กูอยากต่อยบอกกล้ามเนื้อกูน้อยก็ต้องนี่เลยหนึ่งร้อยอึืม ừ, uh, chi trên ngày của con ngày học ơ ơ gì chê không ai gì si chê ơ ừ, ừ, tóc nhảy nó gì si chê ơ ừ, à ừ ơ ừ. mặc gì chê dốc, uh. dốc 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 đi dốc

กดยิ áng, o, ้วโอเคสามสิบเก้าฮะตามละเหนื่อยมาบ่งก้ามชูต่อยได้ยังบอกก้ามกูน้อยเหรอเดี๋ยวต่อยแม่งเฮีย เอง้งบอกกล้ามกูน,น้อยเหรอเดี๋ยวกูต่อยกับมึง่อแล้วมตายเนี่ยก็ามาคอยบอกกูทีหลังนะนี่ไงเงียกล้ามกูน,น้อยไหมอ่ะบินไม่ได้แล้วใช่ไหมออกกำลังกายมากไปฮนะไม่ดีไม่ดีต่อสุขภาพนะครับลงมาดิโปขู่เลยลไปลงไปมึงอนะ่ะ นีเดกกูขับเองกูข้าวจนสันิโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ซัสบสไคร์นะครับไว้นะครับเดี๋ยวจะมาเล่นแน่นอนเล่นอีกแน่นอนนะครับ que la pala.